สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วัน นี้ตังจะมา
มาทำอะไร มาสวน
มาสวนครับ
โอเค สวัสดีแฟนเด็กไทญ้อทุกคนนะครับมื้อนี้ตังสิมา มาอัน มาเอี่ยงก็ มาเลี้ยง มาปลูกแหนแดงนะครับ ไปซื้อมาจากตลาดแหละ อันนี้คลองเฮานะครับ ก็เลยเอามาปล่อยไว้ เพาะพันธุ์ไว้เดี๋ยวเอาไป แล้วค่อยกระจายไปช้าอื่น ไอ้ตังระวังตกนะไอ้ตังโอ้กบตัวใหญ่ขนาดเธอ ไอ้ตังมาเบิ่งกบตัวใหญ่ขนาด เห็นเห็นไหมเร็วๆเดินมาเบาๆหน่อยมันนะแม่ตกนั่นน่ะนะส่องกบโป๊กขนาดนี้เนาะเธอเห็นไหมเธอเห็นไหมมุดลงไปแล้วอันนี้ก็กบเลี้ยง กบเลี้ยงครับ
ไอ้ตุงเอากบมาเลี้ยงครับ
เออมาเลี้ยงตัวใหญ่แล้ว
ไอ้ตุงคือบอกเอาไปกินนี่ค่ะมัน
ก็ยังว่าเลี้ยงพี่
มันเยี่ยมทีเด้อ
อยู่ยังตัวใหญ่ตังนี่เอามา
อร่อยทีเด้อ
อันนี้มีผักบุ้งด้วย ผักบุ้งวิปัด แล้วก็มีหอยด้วยตัวนี้นะ คือเอาใส่ผ้ายางมันขาดหมดแหละกบก็น่าจะได้กินนั่นก็ได้ไม่ใช่ วันนี่ครับนะอันนี้ค้าคลองยาวอืมดูดะป่าอุดมสมบูรณ์ขนาดคลองครับไปจังระวังตกนะครับแม่นาวก็ระวังตกนะ เดินดูเท้าด้วยนะ เลี้ยงไว้ก่อน ถ้ามันขยายพันธุ์ก่อนแล้วค่อยๆนั้น เดี๋ยวเอาปุ๋ยมาใส่ ปุ๋ยคอกไอ้ตังระวัง
เอามะนาวคือบอกว่า
ใช้อามะนาวฉันแหละไปถอยเอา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 เมื่อน่ะไปถนนคนเดินนะครับ ไปถนนคนเดินไอ้อยู่หิมยาม ก็เลย ไปซื้อมา อันนี้เขาขายห้าโลหรือเปล่าสองโลเนาะสองโลห้าสิบบาท ก็เลย เอามาปล่อยสวนครับ ยังไม่ได้ทำความสะอาดมันยังรกอยู่ เดี๋ยวจะซื้อแนวตัดหญ้ามานะทุกคน เดี๋ยวมารอติดตามว่ามันสิเป็นจังไหนเพราะผมค่อยๆเฮ็ดเนาะเทื่อแรกฮะผมคูดแล้วผมหาต้นไม้มาปลูกหลายมันนี่ตายเบิด เดี๋ยวต้องรอให้มันมีน้ำก่อนเนาะอันนี้ก็เริ่มมีน้ำแล้วแต่มันก็แห้งไปเพราะว่าน่าจะไม้หล่นลงมาแล้วมันถืออันด่างขาดไปเลยทุกคนเปื่อยออกไปเลยนี่ เดี๋ยวเอาไว้เราค่อยมาปรับปรุงใหม่นะครับ เดี๋ยวมาติดตามว่าบ้านสวนไทญ้อที่เป็นจังไหนในอนาคตนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้เราทั้งสามคนต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะ
ครับ
ครับสวัสดีครับก่อนอ้ายตังค์
เลยที่คะ
สวัสดีครับไปแล้วสวัสดีครับบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายถึงจุดด้วย
บ๊ายบาย